มาสด้า CX5 นะครับ ปรับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ กระดกก้นยกขึ้นไม่ได้นะครับ กดดันหลังไม่ทำงาน นะครับ ปรับเอนนอนใช้ไม่ได้ นะครับ นะตอนนี้ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันแล้วนะครับ Mazda CX5 นะครับเบาะปรับไฟฟ้ามีปัญหาแก้ไขได้นะครับ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กที่ตัวด้านข้างด้วยนะครับใช้ความระมัดระวังนิดนึง เรียบร้อยนะครับ สำหรับเบาะปรับไฟฟ้า CX5 นะครับ ซ่อมได้ครับ ขอบคุณนะครับ